สวัสดีฮะ อันนี้เทียบกันระหว่าง host ไทยกับ host นอก อ่า ตัว AdBack ตัวนี้เป็น host ไทยนะ ปีละเจ็ดร้อยเก้าสิบ อันนี้คือ host ไทย ปกติ host นอกอ่ะมันน่าจะแรงกว่า เพราะว่าระบบมันมันแรงอ่ะ มันแรงเลยแหละ เราจะมีไอ้ตัวนี้ เป็นอีกเว็บหนึ่งของผมนะ ลองมาเทียบกันดูนะ ผมจะดูมาอันหนึ่ง ผมจะวางเป็นอันนี้ ผมว่าตอนนี้ host นอก มันแต่มันโหลดเร็วนะ แต่เวลามาเช็ค page speed นี่มันดูแปลกๆนะช่วงนี้ แต่มันก็ติด เอส อี โอ ได้นะ ตอนนี้ผมไม่ค่อยเน้นยิง ad เท่าไหร่ เนี่ยคุณดูดิ เนี่ย เรามาดูของไทยไหม เนี่ยตัวตัว host ไทยนะ มันบอกว่าให้ผม run original คือ ยู อาร์ แอล เดิม ลองดูดิว่าตกหรือเปล่า ไม่รู้ติดไฟล์ cache ตรงไหนมั่งหรือเปล่า มันเขียวสี่อันก็ดีนะ อ่ะ มาเหลืองอันหนึ่งนะ ลองวัดอันดูซิว่ามีผลอะไรไหมตอนนี้มันเหมือนมีรูปแบบปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอะผมพยายามจับจุดแล้วรู้สึกผมก็คาดเดาหลักการอะไรบางอย่างได้แล้วฮะเต็มแล้ว อันเนี้ยเต็มร้อยนี่คือยากมากนะ ช่องแรก เห็นไหมเป็นหลักการที่คาดเดาและถูกต้องเป๊ะเลย เดี๋ยวคิดอะไรออกมาทำใหม่นะ คลิปหน้า โอเคนะฮะ แก้ตรงนี้ได้ร้อยสี่ช่องเลยนะ